หนึ่งเลยนะครับ จะเป็นค่าที่ผมบอกนะครับว่า นักเตะคนนี้เนี่ยจะตอบสนองเร็วนะครับ ต่อการเล่นเกมรุกนะครับ โรนัลโดร่าง show time ก็จะบวกหนึ่งนะฮะ ต่อมานะครับการ ความแม่นยำในการจ่ายบอลสั้นนะครับผม ก็จะบวกไปสี่นะครับผม แต่ว่า ถ้าจะเป็นการจ่ายบอลยาวเนี่ย ก็จะลบไปสองนะครับผม ส่วนการปิดเกมนะครับ ก็จะบวกไปห้านะฮะ ส่วนความโค้งของลูกไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอล จากที่ไหนก็แล้วแต่ครับ มันก็จะโค้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบวกไปห้านะครับผม ส่วนการโหม่งนะครับ จะลงไปเจ็ดนะฮะ ส่วนการที่โรนัลโดเนี่ยจะมีส่วนร่วมในเกมรับเนี่ยจะบวกไปสองนะครับ แต่ว่าการที่จะไปช่วยเลยเนี่ย ช่วยเกมรับ ไปสนับสนุนเกมรับอะ ก็จะลบไปหกนะครับผม การแย่งบอลนะครับ บวกไปสาม นะฮะ ความดุดันลบไปสามนะครับผม พลังในการเตะนะฮะ เตะแรงอะไรเงี้ย บวกไปห้าฮะ สปีดนะครับ ลบไปหนึ่งนะครับผม balance เนี่ยเท่ากันนะครับ ส่วน ศักยภาพทางด้านร่างกายบวกไปแปดนะฮะ การกระโดดลบไปหกนะครับผม การควบคุมบอลนะครับ ball control เนี่ยจะลบไปสี่นะครับ แล้วก็การควบคุมบอลในการสับขาหลอกเอยหรือว่าในการเลี้ยงบอลนะครับ จะลบไปสองนะครับผม แล้วก็ ในการควบคุมบอลโดยที่ไม่ใช้ speed นะครับ ลบไปเจ็ดนะครับสำหรับ ร่างของ show time ณตอนนี้นะครับผม ส่วนเรื่องของรายละเอียดโกลอะไรเงี้ยจะเท่ากันหมดเลยนะครับ เพราะว่า ตำแหน่งของพี่แกจะอยู่ที่หน้าเป้าแล้วก็ปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวานะครับผม อ่า แล้วก็หน้าเป้า ตัวต่ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ตามด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับผม ส่วนเท้าที่ถนัดก็คือเท้าขวานะครับ ส่วนสูงเนี่ยกับน้ำหนักจะเท่ากันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กับน้ำหนักจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับผม อายุนะฮะร่าง show time บวกขึ้นมาอีกสองปีนะครับ จาก สามสิบหก เป็น สามสิบแปด นะครับผม อ่ะ ส่วนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของความถนัดทั้งสองเท้านะครับของร่าง show time นะครับที่เหนือกว่า ร่างของแมนยูนะครับ แต่ว่าเรื่องของฟอร์มเนี่ยก็จะลดลงมาจาก สอง เหลือ หนึ่ง นะครับผม อ่ะ ซึ่งร่างนี้นะครับก็หลายๆคนยกให้เป็นร่างที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับ เพราะว่า จากค่าพลังทั้งหมดที่รวม boost ไปแล้วนะครับ แล้วก็อัพเต็มอะไรแล้วนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ แต่ว่าร่างของแมนยูนะครับ ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับผม อันนี้คืออัพตันๆแล้วนะครับผม ส่วนสกิลนะครับที่เพิ่มมานะฮะก็จะเป็นสกิลนี้นะครับปั๊บนี่นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นกันในเกมแล้วนะฮะอ่ะเป็นการปิดเกมที่เหนือธรรมชาตินะครับ หรือว่ามหัศจรรย์นะฮะคือถ้าเกิดว่าใครยิงเข้ากรอบนะครับ ก็สามารถลุ้นประตูได้เลยนะฮะเพราะว่ามีสกิลตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับผมก็เป็นคลิปเพื่อการตัดสินใจนะครับ ว่าจะส่งโรนัลโดร่างนี้กันหรือเปล่านะครับ ยังมีเวลาเหลือให้ตัดสินใจเยอะนะครับ ประมาณสองสัปดาห์ ลองคิดกันดูนะครับ